ขอบคุณมากครับพี่ชวลิตจำดอนครับในวันนี้ครับถึงคิวของทีมปราจีนยูไนเต็ดนะครับหรือว่า เสือดำบุรพานะครับวันนี้เราอยู่กับแฟนคลับ3ท่านครับท่านแรกครับเป็นทางด้านของ พี่ตั๊กครับณรงค์พลวรวงศ์นะครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่2ครับน้าปิ๊งครับไพรัตน์ปิ่นเกตครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายครับน้องบูมครับอภิมุกจันหอมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในวันนี้เรามาคุยกันแบบแฟนคลับกันเลยนะครับ
ครับ
เริ่มต้นของการเชียร์ ปราจีนยูไนเต็ดก่อนแต่ละท่านเลยนะครับเอาถึงน้าตั๊กก่อน
ครับ ในส่วนของผมนะครับก็คือมันเป็นกลุ่มเก่ามาจาก ปราจีนบุรี FC นะครับเดิมทีจังหวัดเรามี2สโมสรให้เชียร์นะครับโดยอยู่ในลีกดิวิชั่น1นะครับปัจจุบันก็
ครับ
ยุบทีมไปเหลือแค่ปราจีนยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวนะครับเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันก็คือ
ครับ
มาเกิดการแตกกันเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนที่ชอบแบรนด์นกเงือกอยู่ก็จะไม่ค่อยติดตาม
อืม อืม
เสือดำบูรพานะครับปัจจุบันก็
หมายถึงแยกกันทั้งสองทีมแฟนคลับแต่ละทีม
ครับผม เขาก็ยังติดในแบรนด์ของ
นะครับ อืม
ปราจีนบุรี FC หรือนกเงือกพิฆาตอยู่นะครับ
สมัยนั้นอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง
ดิวิชั่น1ครับ
ครับ
ผลงานดีที่สุดคืออันดับ5ของลีกนะครับหลังจากนั้นก็ตกชั้นไปนะครับ
อืม
แล้วก็มีทีมปราจีนบุรียูไนเต็ด ขึ้นมาอีกทีมตอนนั้นจะพอตกปัญหาในเรื่องของการแบ่งกันเชียร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่ในกลุ่มของทั้งสองท่านนี้นะครับแล้วก็มีแฟนคลับขาประจำอยู่ประมาณ3-50
ครับ อืม
คน
ครับ
นะครับครับ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ
จุดเริ่มต้น
พี่ตั๊กนะครับ
ครับผม
ทางด้านน้าปิ๊งบ้างครับไพรัตน์ปิ่นเกตนะครับ
ครับ
เริ่มต้นเชียร์ เมื่อไหร่ถ้าจำปีได้ก็ ว่ามาเลย
ก็น่าจะเป็น จริงๆจังๆนะครับ
ครับ
ก็ น่าจะเป็นปี 2009
2009อ่ะฮะ
ที่ว่า จะ
ปีแรกของทีมดิวิชั่นที่เกิดลีกดิวิชั่น2
ครับ
ครับ
ก็
เข้ามาได้อย่างไร
ด้วยที่ว่าเราชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมีบอลที่ว่าตอนนั้นมัน เพิ่งเริ่มรุ่งขึ้นมา
อืม
แล้วทีมจังหวัดเรา
ครับ บ้านเรา
เข้าไปโลดแล่นอยู่ในตรงนั้น
อืมครับ
ก็เลยรวบรวมสมัครพวก น้องมั่งพี่มั่ง
อืม
มาช่วยเชียร์
ครับ
เป็นจริงๆจังตอนนั้น
อืม
ครับ
อ่ะน้องบูมบ้างครับอ่ะพี่มุกจันหอมนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นของการเชียร์เลย
เชียร์ก็ตอนอยู่ดีหนึ่งครับ
เมื่อไหร่ ครับ
ปีแรก
ปีหนึ่งปีแรกจำปีได้ไหม 2010อ่ะฮะ
ครับผม 2010ป่ะ 2010 2010ครับ
ครับ เข้ามาได้ยังไงหรือว่าจาก
ก็ ก็มีพวกเนี่ยนับปิ๊งเนี่ยครับชักชวนเข้ามาก็คือไปดูบอลธรรมดาเลยครับพอดีชอบเป็นคนชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
แล้วตอนนี้ก็มีความสามารถในการตีกลองด้วยก็เลยมารวมกลุ่มกับพวกนับปิ๊งเขาก็แล้วตอนนี้ก็คือยาวครับ
เป็นมือกลองด้วย
ช่วยเป็นมือกลองครับ
นะครับ
ครับผมขาดไม่ได้ครับ
ครับผมอ่ะมาถามนะตั๊กหน่อยนะครับ ในฐานะที่เราเป็นกองเชียร์นะครับเรามองถึงทีม
ครับผม ครับ
สภาพทีมที่เป็นมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
จนถึงทุกวันนี้อ่ะพูดหน่อยว่าสภาพทีมมันเป็น
ปกติ ปราจีนบุรียูไนเต็ดเนี่ยครับ
ครับ
จะเหมือนทีมที่แบบ จะไม่ค่อยเน้นผลงานเน้น ทรงตัวไว้ไม่ให้ตกต่ำ
อืม ครับ
หรือไม่ได้เน้นให้มันอยู่สูงสุดก็เลยอยู่กลายเป็นทีมระดับกลางๆนะครับซึ่งผมคิดว่าทางประธานสโมสรคงจะมองเห็นปัญหานี้เช่นกันนะครับเราในฐานะกองเชียร์นะครับเราก็อยากมีหน้ามีตานะครับจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็มีทีมฟุตบอลที่เก่งไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆแต่เท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับมันเหมือน
อืม ครับ
มันอยู่แค่ตรงกลางเท่านั้นซึ่งตามความคิดเห็นของกองเชียร์เนี่ยมันควรจะดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปครับ
อืม
ครับผม
คือว่าประมาณว่าทรงตัว
มันทรงตัวอยู่กับที่ครับ
มันทรงตัวอยู่ตรงนี้ไม่อยากไปอยู่ท้ายไม่อยากไปอยู่หัว
อันดับของปราจีนนะครับ 11
อ่า
เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับคือ11
ครับ
2ฤดูกาลซ้อนนะครับปีนี้ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่8ซึ่งเหลืออีกประมาณ2นัดจะหมด
อืม ครับ
เลกเนี่ยก็อาจจะไม่ขยับไปไกลไปนี้แล้วครับเพราะว่าทีมที่เหนืออยู่เหนือพวกเราเนี่ย
ครับ
แต้มมันขาดลอยมากกว่า
อืม
6แต้มครับผม
อันนี้ก็เป็นสภาพทีมโดยรวมนะครับของทีมปราจีนยูไนเต็ด
ครับผมครับ ครับ
แฟนคลับปัจจุบันนี้ ต้องการอะไรบ้างจาก คนทำทีม
จริงๆแล้ว ถ้าเป็นความคิดผมนะครับผม
อืม
ส่วนใหญ่ผมจะทำแบบด้วยตัวเองอย่างเช่นพวกเสื้ออย่างเงี้ยครับเสื้ออย่างนี้นะครับในช่วงเวลาที่ชุด
ครับ อืม
ของสโมสรเนี่ยยังไม่พร้อมมาจำหน่ายเราก็ มองไปเห็นว่าจันว่าเอ๊ะทำไม มันไม่มีการรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนเสื้อนี่จะมาหลากสีสีขาวสีเหลืองสีแดงไม่มีจุดยืนไม่มีเอกลักษณ์นะครับก็เลย
ครับ
ปรึกษากับทางจ่าปิงว่าเอ๊ะ เราจะทำเสื้อสักตัวละ100 บาทในราคาที่แฟนคลับสามารถ
หาซื้อได้
ซื้อได้ง่ายง่ายได้และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของปราจีนบุรีก็เลยได้ทำการออกเสื้อชอกอเสือดำนี้ออกมานะครับก็จำหน่ายกับแฟนคลับ ในราคาสมาชิกนะครับเพื่อจะได้ให้ดูเป็นกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนนะครับซึ่งปัจจุบันรู้สึกจะทำออกมาได้ประมาณ50ตัวได้ครับ
ครับ
แต่ว่า อันเจนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับต่อไปก็ อาจจะหันไปสนับสนุนของสโมสรอีกทีหนึ่งครับ
ถ้าแฟนคลับ ที่ได้ชมจะขอซื้อสมมุตินะฮะมีขายไหมครับ
ก็มีครับแต่จริงๆแล้วผมก็กลัวอยู่อย่างว่ามันจะเป็นการไปแย่ง <laughs> รายได้ของสโมสรครับซึ่งในฐานะแฟนคลับเราก็ไม่อยากทำเช่นนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม
สังเกตดูว่าเราจะมีแค่กลุ่มย่อยๆของเราเท่านั้นนะครับที่ใส่เสื้อชกเสือดำนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะถามน้าปิ๊งบ้างดีกว่าครับ ในฐานะที่เป็นคนเชียร์รูปแบบการเชียร์ของทีม ปราจีนยูไน